บอกคุณผู้ชมก่อนที่อาจจะไม่ทราบนะครับว่าเคที่เนี่ยเป็นนักพากย์ร้อยเสียงนะครับจากแฟนเพจ
ครับ
Facebook เคธี่ and George นั่นเอง
ครับ
อุ้ยเหมือนมากเลยอ่ะ
เอ อนี
อุ้ยเป็น
พี่
่
พี่น้องกันหรือ
เคยมีคนทัก
เนี่ยเหมือนคุณบุโกะ
เปล่าวะ
เคยมีคนทักป่ะหนูถาม
มีคน
มีค่ะมีมี
จริงๆ
ซึ่งถ้าถามจริงๆก็เรียกว่าเป็นน้องสาวปุ๊กโกะก็ได้
มี
เคยมีคนมาขอถ่ายรูปปะคะ
ครับ
มีค่ะมีคนทักมาว่าปุโกะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่บอกว่าอะไรใช่
อืม
ไม่ใช่ <laughs> ปุโกะสวยกว่า
เดี๋ยวขอขอดูขอดูภาพเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับแล้วเคยเจอปุ๊กโกะแล้วหรือยังเอ่ย
คล้ายกันจริง
ยังค่ะยังไม่เคยยังไม่เคยเจออยากเจออยู่เหมือนกันนะ
เคที่ ยังไม่เคยเจอ ควรจะต้องจัดให้สองคนนี้มาเจอกันบ้าง
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมี
นี่คือนี่คือถ่ายแบบตามปุ๊กโกะหรือว่าอะไรฮะ
อ๋ออันนี้แบบว่าก็ถ่ายถ่ายขึ้นมาเองอะค่ะ
เออปากก็เหมือนเลย
อ่า
แบบว่าแบบนึกสนุกไงก็เลยแบบ
อืม
นี่อันนี้เหมือนมาก
ๆเออคล้ายมากอ่ะจริง
อุ้ยบุโกะไม่มีจมูกเลยตอนนั้น
นี่เคที่ดังข้ามปีเลยจากคลิปเรียนเสียงจากรายการกระจกหกด้าน
อ๋อเขาเป็นนักเรียนเสียง
ค่ะ
คือนักเรียนเสียงเคที่สามารถทำได้หลายเสียง
เหรอ นักพากย์
ๆนักพ
จริงอะ
จนกระทั่งทีมงานเราอึ้งเลยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน่อยดีกว่านะครับว่าตอนที่เคที่พากย์กระจกหกด้านเนี่ยเสียง
ากย์
เหมือนมากเหมือนมาก
เดี๋ยวดูสิ
ตอนแดดแห่งสยาม ประเทศไทยร้อนมากร้อนมายร้อนมอดร้อนไหม้มาตั้งแต่โบราณ ประหนึ่งว่ามีภูมิประเทศตั้งอยู่บนเตาแก๊ส ภูมิอากาศของไทยเป็นแบบเขตร้อนหรือสวรรค์หน้า แบ่งออกเป็นสามฤดูคือฤดูร้อน ฤดูร้อนมากและฤดูร้อนฉิบหาย ร้อนมอดร้อนไหม้ติดต่อกัน สิบสอง เดือนจนแอร์พัง แต่จะร้อนเปรี้ยๆในช่วงเดือนเมษายน องค์การอนามัยโลกจึงมีมติให้สตรีหลังคลอดบุตรทั่วโลกมาพำนักที่ประเทศไทยฟรี พร้อมแจกจ่ายอันเดอร์แวร์วิกตอเรียซีเคร็ตรุ่น Unlimited Fire มีส่วนประกอบของใบหนาดยอดผักบุ้งขมิ้นชันใบเปล้าใหญ่ใบมะขามกระวานและสมุนแว้ง ให้สตรีหลังคลอดบุตรได้สวมใส่เดินตากแดดในประเทศไทยแทนการอยู่ไฟ ช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็ว แตงสัน
อ้าวตลกอุ้ยเหมือนมากเลยอะ
นี่คือเสียงพี่
ใช่ค่ะเรียนเรียนเสียงรายการ
เหมือนมาก
ซ้อมแปลว่าต้องดูกระจกหกด้านบ่อยๆ
โอ้โห
เอ่อถามว่าบ่อยไหมอาจจะเป็นช่วงตอนเด็กๆอะค่ะเราจะได้ได้ยินคุ้นๆกับรายการ
อ่า อ่า
ครับ
นี้
ก็คือทุกคนรู้จักเพราะมีมายี่สิบ
เราโตมากับ
ใช่
เจ็ดปี
รายการนี้
ใช่
สดสด
รายการ
นะ
สักนิดหนึ่งได้ไหมสักนิดหนึ่งได้ไหมลองสดสดเลยได้ไหมครับ
นี้
ประเทศไทยร้อนมากร้อนมายร้อนมอดร้อนไหม้มาตั้งแต่โบราณ <laughs> ประมาณนี้
แล้ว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 คือคิดเองปะคะ
อืม
ใช่ค่ะคิด
สคริปต์นี่คิดเองหมดคืออยู่ในหัวหรือว่าเราต้องเขียนออกมาแล้วอ่านนะคะ
ค่ะ ก็ ก็เขียนเขียนออกมาด้วยเขียนสคริปต์ออกมาแล้วก็อ่าน
แสดงว่าพี่ต้องเป็นคนตลกแน่เลยมีเพื่อนกระเทยเยอะใช่ไหม
อืม
ไหม
<laughs> ก็เยอะพอสมควร
อ่ะ
เนาะเพราะว่าดูดูฟัง
ทำไมต้องเกี่ยวกับมีเพื่อนกระเทยเยอะ
ไม่เพราะว่าเวลาคนมีเหมือนกิฟเงี้ยเวลาคนมีเพื่อนกระเทยเยอะจะมีศัพท์แปลกๆจะ
อ่า
ครับ
มีความตลกแบบแปลกๆอ่ะเขา
อ่า
อ่า
ใจป้าจะกล้าทำ
อ่า
แล้วอย่างนี้สามารถเรียนแบบเสียงได้ประมาณกี่เสียงอะคะ
เสียงที่ทำก็จะเป็นเสียงแบบพวกเกาหลี พวกเด็กเอ่อแล้วก็เสียงฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ผู้หญิงผู้หญิงเกาหลีทำได้
ค่ะ
ลอง
ลอง
ยอง
สักนิดลองนิด
ลอง
สิคะ
นึง
สิ
ใช่ฉันออกมาตามหาวู้ดดี้ตั้งนานแล้วเขาไม่กลับมาสักที คุณเห็นวู้ดดี้บ้างไหมอะไรแบบนี้
เฮ้ย
เออเหมือนน่ะ
เออ
เฮ้ย เหมือนมากเลย
ไป
เออ
อะ
พันธมิตรได้เลยนะเนี่ย
อันนี้อันนี้ผู้หญิงเกาหลีแล้วคนแก่คนแก่ทำเสียงไงฮะ
คนแก่ก็จะเป็นแบบ Hi ฉันป้าเอดิสันค่ะ คุณเจอสแมนท่าไหม ถ้าคุณเจอสแมนท่าบอกให้เขาเอารถมาคืนฉันด้วย ฉันจะเอ่อขับไปซื้อไข่ไก่ที่ตลาดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เฮ้ย เหมือนเวลาดูหนังแบบภาคไทยที่แบบ
เหมือนเหมือนดู
ภาคไทยพันธมิตรอ่ะ
ไม่เหมือนดูการ์ตูนช่องเก้าด้วยเหรอตอนเช้านะโดเรมอนเคย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ครับ
จริง
ทำไหม
ยังไม่เคยทำค่ะ
เออ
การ์ตูนมีภาคอะไรได้ไหมฮะ
โนบิตะ
การ์ตูนก็จะเป็นแบบเอ่อ การ์ตูนตอนนี้ยังไม่เคยพากย์แต่ว่าจะเป็นเสียงแบบเอ่อ เล็กๆเอ่อ
เด็กเด็กหญิงได้ไหมเด็กหญิงเด็กหญิงได้ไหม
อ๋อน่ารักน่ารัก
เด็กหญิง สวัสดีค่ะ หนูชื่อสาคู เป็นน้องของพี่ปาฟูไง อะไรแบบนี้
เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า
เด็กชาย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 
ไม่ใช่ สวัสดีค่ะผมชื่อปาฟู ผมเรียนเก่งที่สุดในห้องเลยฮะ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้ดีกว่า กิฟอยากเห็นพี่เขาลองพากย์แบบมี
สดสดเลยไหม
อ๋อ
สดๆ แบบมีมีภาพด้วย และให้พากย์ให้เข้ากับกับ วี ที อาร์ ได้ไหมคะ
วิทยาแรกเป็นอะไรกิฟ
จะ
วี ที อาร์ แรกของเราเดี๋ยวจะให้เป็นซีรีส์เกาหลี เป็นนางเอกซีรีส์เกาหลีแล้วแบบมีนางเอกเล่นไปด้วยจะได้รู้ว่าเอ๊ะมันเข้าด้วยกันจริงหรือเปล่า
อ่า แล้วต้องมีต้องมีบทพระเอกด้วยเปล่า
บทพระเอกยูเจาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้
อ่าโอเค
จัด
จัดการ
โอเค
ไปครับ
ให้อ่า
โอเคค่ะ
ผมจัดการให้มา
โอเค สิ ออกภาพหน่อยค่ะ คุณอ
อุ้ยหล่อเชียว ผู้ชายอะไร ขนาดนอนหลับยังน่าจูบเลย
ชายกลนนะ
หน้าไม่มีแม้แต่รูขุมขน สเปคฉันเลย ว้าว ดูปากเขาสิ ไม่ได้ชื่นชม
ฉันรู้นะว่าเธอแอบมองฉันอยู่
อ๋อ
เธอจับผมฉันอยู่ใช่ไหม
ฉันแค่สูดดมก็เท่านั้นเอง
แต่ฉันจะไม่ลืมตาหรอก
นอกจากหล่อแล้ว ผมยังนุ่มสรวยด้วย
ทำไมเธอชอบจับผมฉันจังเลย
ใช้แชมพูอะไรนะ
ออดัสรุ่นใหม่
บอกฉันหน่อยได้ไหม
ฉันใช้ออดัสมานานแล้วเหรอเธอ
เออเออเออ
โอ้
รังแคแต่เยอะไป
โอ้
โอ้โอ้โอ้
เป็นอะไรอ่ะ
ได้อยู่นะ
สรุป เพราะว่าพระเอกใช้ออดาส
อ่าถูกต้องถูกต้อง
นางเอกก็เลยตกใจ ตื่น
ไม่มีผมงอก
ตื่น
มีมีมีอีกไหมอ่ะมีอีกไหมอ่ะกิฟ
เลย
มีอีกค่ะ มีอีกอันนึงเป็นซีรีส์จีน เป็นคนแก่ให้ลองพากย์ดู เมื่อกี้พี่เขา มีไหม ไม่เอาแล้ว
นี่
เอาเป็นเด็กเลยเหรอ
นี่เป็นเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคโอเค
อันไหนอันไหนอันไหน
เป็นนี่นี่นี่ซีรีส์จีนไม่มีมีเด็กชายพูดภาพยนตร์เด็กชายพูดอ่ามา
เด็กหญิงพูด เด็ก พูดเลย
ลองดูลองดู
ภาพมาครับ
เธอเป็นอะไร ฉันฉี่ใส่กางเกงอะ ฉี่ใส่กางเกงเหรอเออ เออใช่ มันเป็นเรื่องปกตินะฮะ ฉันก็ฉี่ใส่กางเกงอยู่บ่อยๆ พวกนั้นก็ฉี่ด้วยเหมือนกันเออ เรามีเพื่อนนะ ไม่ใช่แค่เธอ เอาอย่างนี้ เน่พวกนายยืมแพมเพิร์สหน่อย เฮ้ อะไรแพมเพิร์สอะไร
อ่า
ไม่แล้วเขาพากย์ตลกด้วยอ่ะ
ขอบคุณภาพจากทาง ไลน์ ที วี ด้วยนะครับอ่
พี่เขาพากย์ตลกมากเล
ครับผม
าแม่
ย ไม่หนูอยากรู้อย่างงี้พี่พี่เริ่มพากย์ได้ยังไงคะแล้วทำไมถึงอยากจะมาพากย์เสียงอะคะ
ช่วงที่เรียนปีหนึ่งอะค่ะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็จะแบบว่าชอบแบบฟัง ชอบฟังพวกสารคดีพวกหนังฝรั่งแต่จริงๆแล้วถามว่าเป็นเป็นคอหนังไหมอะไรก็ยังไม่เชิงอะค่ะ
อือ
ค่ะ
แต่ว่าก็แบบเป็นคนที่ชอบฟังแล้วก็เก็บเก็บเสียงแล้วก็ลองลองมาทำดูว่าทำไมเอ๊ะมันทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมสารคดีต้องเป็นแบบนี้หนังฝรั่งต้องเป็นแบบนี้หนัง
หือ
อืม
จีนต้องเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
แสดงว่าต้องมีเพื่อนฟังก่อนใช่ไหมคะแล้วเพื่อนต้องแบบว่าต้องว้าว
ใช่แล้วแล้วเราก็เลยแบบลองเอามาทำดูอย่างเงี้ยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อนว่าเอ้ยเสียงเหมือนในแบบในหนังเลยอะอะไรอย่างงี้ก็เลยเริ่มเริ่มทำคลิปมาคลิปหนึ่งแล้วก็มีคนทักว่าเฮ้ย
อืม
ใช่คนที่พากย์หรือเปล่าทั้งทั้งที่เราก็ยังไม่ใช่คนพากย์
อืม
ค่ะ
คน
ครับ
แล้วอย่างนี้พอทำคลิปออกมาแล้วมีคนแชร์กันเยอะมากมีคนตามเราเป็นหลักแสนรู้สึกไงบ้างอะคะ
ที่ลองฟัง อือฮึ ค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะตอนแรกๆก็ทำเพจขึ้นมาแบบขำๆคือ
อือหือ
ค่ะ
ทำขึ้นมาแบบว่าลงให้เพื่อนๆดูอะไรแบบนี้
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มีคนแชร์คลิปของเราไปก็
อืม
ตื่นเต้นนะ
นะ ที่ เค ที่นี่ K E K E เลยเหรอครับ
K E T H Y
อ่า
อ่า
อืม
จะไม่เหมือน K A Kathy K T เลย
เค
ครับผม
นี่
ที่
Katie and Josh นั่นเองนะฮะต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะจากการพากย์ลงโซเชียลเนี่ยตอนนี้มีรายได้จากการพากย์ เลยใช่ไหมฮะมีอะไรบ้างฮะรายการไหนบ้างตอนนี้
อืม
ใช่ก็ตอนแรกก็ทำแบบเล่นๆนะคะลงโซเชียลแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีอา
เนี่
ครับ
ค่ะ
ไก่
ยอยากดูคลิปเนี้ยเขาบอกว่าฮามาก
ครับ
ไหนคลิปอ๋อ
คลิปเนี้ย
เขาไหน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 ฟังหน่อย
อ่ะลองฟังดู
ขออธิษฐาน
อันนี้ร้องเพลง
ร้องเพลงเหรอคะ
ร้อง
ความคืบหน้าการบุกทลายศูนย์ทำแท้งเถื่อนที่ภาคอีสาน
เพลงร้องจริงค่ะ อันนี้ก็ทำแบบเป็นนักข่าว เนี่ย
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานกกน สปช กพอ และสรน ได้ จากคำขอทางเพจ Katie and Josh นะคะ เคที่ไม่รอช้าจัดให้สำหรับเพลงนี้น้องมีผัวแล้วดอกออถุงทอง สวัสดีท่านจอมยุทธทุกท่าน ข้ามีนามว่าอึ่งยง เป็นบุตรสาวของท่านชวนป่วยปีแปดกอ
เออ
แม่ทัพแห่งหอต้าหลี Ladies and gentlemen, please warm welcome for Katie. Hi, my name is Katie. I'm from Bangkok, Thailand.
อันนี้อะไรที่ดูดฝุ่นเหรอ
It's very happy to be here.
เครื่องดูด ฝุ่นเหรอ
Thank you.
พี่เขาก็ตลกเนี่ย
ทำไมแม่ของเต้าหมิงซื่อ
อุ้ย เอฟ โฟร์
ต้องพูดกับฉันแบบนี้
โอ้สุดยอด
ฉันใช่
เธอบอกว่าฉันไม่สมควรที่จะรักกับลูกชายของเขา เพราะฉันเป็น
นี่
เออ
สุดยอดมาก
ฉันจะไม่ร้องไห้นะฉันใช่
นี่นี่นี่ วันหลังเนี่ยเราสี่คนมาเล่นซีรีส์ดีกว่าไล่
เออ
ครับ
เขาพากย์ดีไหม
เออ
เออ
ดี
คือเล่นเองเพ้อเองอะไรแบบนี้
จริงๆไม่ไม่ถ้าเราสี่คนเล่นเล่นเป็นตัวสี่ตัวละครแต่คุณพากย์เป็นเราสี่คนได้ไหม
เล่นเองเล่นเองแล้วให้พี่ภาค
เออ
ได้ป่ะไว้ไว้
ได้ไหม
จัดไหมจัด
ทำคลิป
ได้ไหมจัดไหม
ไหม
เสียงเสียงผู้ชายอาจจะทำไม่ได้ไงอาจจะมีตัวช่วยแต่ว่าเสียงผู้หญิงก็ทำได้ได้
ไม่ใครบอกว่าเราจะเป็นผู้ชายอ่าเราอาจจะเป็นเด็กไม่เราอาจจะเป็นเด็กก็ได้ไง
เราเป็น
อ๋อได้
เออ
อ่า
ได้ได้ค่ะได้
แล้วทำนะทำลงคลิปดีกว่าเออเออทำเป็นคลิปดีกว่า
อะไรนะ เอางี้เราพูดเราขยับปากคนละสิบวิ
แค่ขยับไป
คิดนี่เป็นเด็กเด็กอายุแปดขวบ
ครับ
ค่ะ
นะครับนี่เป็นพี่
ปัญญาอ่อนด้วยเป็นเด็กเป็นเด็กอายุแปดแปดขวบแล้วปัญญาอ่อน
นี่เป็นพี่ชายนี่เป็นพี่ชายของเขา นะฮะและนี่เป็นคุณยาย
โอ้
ของเด็กสองคน
คุณยายเลย
และ
ยาย
อ่ะ
นี่เป็น
มรณาถ
อ่าและนี่เป็นอ่าน้องสาวคุณยาย
อ่า
อ่า
น้องสาว
คนละสิบวิขยับปากนะ
แก่อยู่ดีปะวะ
ได้ครับ
นะหนึ่งสองสามแจ็ค
น้องสาวคุณยาย
ผมชื่อแจ็คฮะแม่ผมบอกว่าผมเป็นเด็กดีและผมเป็นไขมันในตับด้วยฮะ
ไม่
อ๋อจริงด้วยฮะแจ็คเป็นไขมันในตับจริงๆผมดูจากหุ่นแจ็คแล้วเขาต้องออกกำลังกายอีกเยอะเลยฮะ
อืม
ยายก็ว่าอย่างนั้นแหละนะพวกเธอต้องไปออกกำลังกายถ้าไม่งั้นเธอต้องตายแน่ๆเลยแจ็คฉัน
ขยับปากสิ
เออไม่มีขยับปาก
ฉันบอกเลยว่าเธอต้องออกกำลังกายให้หนักๆรู้ไหม ใช่แล้วคุณยายพูดถูกค่ะพี่แจ็คต้องออกกำลังกายถ้าไม่งั้นนอกจากไขมันในตับโรคหัวใจโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงพี่แจ็คจะต้องเป็นหมดทุกอย่างเลยนะชกิปซี่
คุณยายเหรอเนี่ย
โอ้โห
พี่แจ็คเหม็นเปรี้ยวด้วยค่ะ
นี่ ตอนนี้พากย์ซีรีส์ไต้หวันด้วยนะครับคุณผู้ชมเกาหลีฝรั่งการ์ตูนญี่ปุ่น
อ่า ครับ
แล้วก็มี MasterChef ออสเตรเลียทาง True Lifetime ด้วยถูกไหม
ค่ะ
อืม
โอ้โหสุดยอดมากเคที่แล้วถ้าในวงการเราจะเรียกว่าอะไรดี
เก่งมากเลยอ่ะ
เอ่อในวงการก็เรียกเคธี่เลย
เคที่เลยแล้วกัน
เคที่
ใช่
นะ
นะ
ค่ะ
วันนี้เราได้รู้จักกับคุณเคที่แล้วแล้วต้องขอบอกว่าหลังจากวันนี้เสียงต่างๆที่คุณได้ยินตามรายการซีรีส์ต่างๆเนี่ยผมบอกให้เลย
อาจจะเป็นของพี่เคที่ซะส่วนใหญ่เลย
เคที่หลายเสียง
ซะส่วนใหญ่เลย
เออ
ครับผม
อาจจะทำทุกเสียงเลย
อืมซะส่วนใหญ่ อ่า
รับเหมาหมดเลยนะครับ
เป็นไปได้
และอย่า
นะฮะ
ค่ะ
ลืมมาทำซีรีส์ให้พวกเรานะคะ
นะครับขอบคุณมากที่ตื่นมาทำให้เรายิ้มแย้มแจ่มใส
ยินดีค่ะ
สนุกมาก
วันนี้เลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณเคที่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
กด subscribe ปุ่มเดียวกดแล้วคุณจะรู้ว่าข่าวสารยอดฮิตแน่นปึกปึกสนุกไร้ขีดจำกัดเนี่ยมันเป็นยังไงคะ กดค่ะ you subscribe ค่ะ